โรงเรียนบ้านห้วยก้างรัฐประชาสงเคราะห์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 224 หมู่ 6 ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการทั้งหมดจำนวน 4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 6 บ้านห้วยก้างรัฐ หมู่ที่ 10 บ้านสีชุม หมู่ที่ 14 บ้านห้วยก้างปูล้าน และหมู่ที่ 4 บ้านสันสะอาด ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 83 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 12 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายอนุวัฒน์ นันโภคินวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ มีการบริหารจัดการโดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ซึ่งอยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันที่ว่า โรงเรียนบ้านห้วยก้างรัฐประชาสงเคราะห์เป็นสถานศึกษาที่พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ อยู่ในศตวรรษที่ 21 อย่างมีความสุข โดยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ ได้ดำเนินการบริหารงาน 4 ฝ่ายประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ บริหารงานโดย นางสาวอัชราพร อัธวงศ์หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ ทางโรงเรียนจัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬาดนตรี และศิลปะทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาไทยอันดีงาม 2. การบริหารงานงบประมาณ บริหารงานโดย นางสาวจิราวดีทิจันทร์หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ ได้ดำเนินการมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาการศึกษาวิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบติดตามการใช้เงิน และผลงานการระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษาบริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ 3. การบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นางสาวสุทธินีไกลถิ่น หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล ได้ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิการศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 4. การบริหารงานทั่วไป บริหารงานโดย นายศิวกร นวิชัยหัวหน้าฝ่ายงานทั่วไป ได้ดำเนินการจัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหาร และพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ
การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ได้ดำเนินการดังนี้ 1. การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยจัดตั้งชุมนุมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 9 ชุมนุมดังนี้ 1. ชุมนุมบ้านวิชาแพทย์ 2 ชุมนุมเพาะเห็ดนางฟ้า 3 ชุมนุมเลี้ยงไก่พันไข่ 4 ชุมนุมปลูกองุ่น 5 ชุมนุมธนาคารโรงเรียน 6 ชุมนุมสหกรณ์ร้านค้า 7 ชุมนุมคัดแยกขยะ 8 ชุมนุมผักปลอดสารพิษ และ 9 ชุมนุมปลูกสมุนไพรในบ่อปูน โดยนักเรียนได้ผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนลงมือปฏิบัติทุกระดับชั้นจนครบทุกกิจกรรม 2. เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ ได้จัดกิจกรรม กาดมั่ว ตัวจิ๋ว ตลาดนัดนักเรียนขึ้น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว จัดอยู่ในส่วนหนึ่งกิจกรรมเสริมหลักสูตรของทางโรงเรียน โดยให้เด็กนักเรียนได้รับบทบาทเป็นพ่อค้า แม่ค้าตัวน้อย โดยมีครูช่วยกำกับดูแล และตรวจสอบการใช้เงิน การทอนเงิน เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องหารายได้ ต้นทุน กำไร และการบริหารจัดการรายรับรายจ่าย นักเรียนรู้จักการซื้อขายแลกเปลี่ยน และรู้จักอาชีพที่สุจริต เด็กๆ มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง และสามารถนำทักษะนี้ไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ 3. 1 โรงเรียน1 ซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ มีการจัดกิจกรรมคีตมวยไทย ให้กับนักเรียนทุกคนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียน และในปีงบประมาณ 2567 ทางโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินการขับเคลื่อน One School One of Power ประเภทศิลปะ กิจกรรมคีตมวยไทย 4. ความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดภัยต่างๆ ต่อนักเรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ได้แก่ ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากความรุนแรง ภัยจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยจากสุขภาพกายและสุขภาพจิต โดยทางโรงเรียนได้รับรางวัลแบบอย่างที่ดีในการดำเนินกิจกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม อาทิ ชุดการแสดงคีตมวยไทยของโรงเรียนบ้านห้วยก้างรัฐประชาสงเคราะห์ ได้เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรม การแข่งขันคีตมวยไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับชีวิตจริงในชุมชน เป็นการแสดงออกด้านศิลปวัฒนธรรมอย่างสวยงาม สามารถนำออกเผยแพร่สู่ชุมชน และหน่วยงานทางราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับสร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนอย่างดียิ่ง การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมาคณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากมาย ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป